รสชาติกำลังดีเลยค่ะ ไม่เผ็ดมากแล้วก็ เปรี้ยวหวานเค็มนิดหน่อยออกเปรี้ยวหวานนะคะเพราะสาวชอบทานเปรี้ยวนะคะ ก็จะ กลมกล่อมเป็นยำค่ะหอม ใส่หลายอย่างเนาะ ปลาหมึกนะคะ หมูสับแล้วนะคะ
ก็เป็นยำวุ้นเส้นที่ใส่รวมมิตรซีฟู้ดที่ออกมาน่าทานแล้วก็รสแซ่บมากเลยนะคะ ไปลงมือทำน้ำยำกันเลยดีกว่าค่ะ ก็มีพริกโขลกนะคะ แล้วก็น้ำปลาค่ะ ก็ใส่น้ำปลาตามที่ชอบนะคะ ใครชอบกินเค็มเนาะ สาวก็จะใส่ประมาณ3ช้อนโต๊ะนะคะ เพราะว่ายำวันนี้ก็จะเต็มชามเลยค่ะ ใส่เกลือค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ ก็จะใส่ประมาณเกือบ2ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็น้ำมะนาวค่ะ น้ำมะนาวก็ใส่ตามชอบนะคะ ใครชอบเปรี้ยวชอบหวานชอบเค็มแบบไหนก็เติมตามชอบค่ะ ก็แล้วแต่ว่ามะนาวจะเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยนะคะ นี้สาวก็ใส่ไปเป็นน้ำมะนาวเลมอนนะคะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันให้น้ำตาลละลายดีนะคะ สาวก็จะเติมน้ำล้างครกเข้าไปอีกนิดหน่อยค่ะ ยำจะได้ไม่แห้งเกินไปนะคะ จะได้น้ำยำเพิ่มค่ะ ชิมรสดูอีกทีค่ะ ว่าต้องเพิ่มหรือขาดอะไรหรือเปล่าค่ะ ก็ยังขาดเค็มนะคะ สาวก็จะเติมเกลือเข้าไปอีกนิดนึงค่ะ พอปรุงน้ำยำได้ตามที่ชอบแล้วก็ไปเตรียมลวกเส้นกันเลยค่ะ ก็ลวกวุ้นเส้นเตรียมไว้นะคะ สาวก็จะรวนหมูไว้เลยค่ะ แล้วก็ปรุงรสด้วยผงปรุงรสค่ะ แล้วก็มีซีฟู้ดที่ลวกแล้วนะคะ สาวก็ลวกไว้แล้วเรียบร้อยก็มีหอยแล้วก็ปลาหมึกค่ะ
วันนี้จะทำยำรวมมิตร นี่ค่ะ ก็มีไส้กรอก มีหอยแมลงภู่ มีปลาหมึก แล้วก็มีปูอัดนะคะ แล้วก็มี หมูสับค่ะ ก็หั่นเครื่องเตรียมไว้แล้วนะคะ ก็มีผักชี ผักชีอันนี้เป็นผักชีที่ปลูกในสวนนะคะ แล้วก็มีหอมนะคะ มะเขือเทศ มะเขือเทศก็มีมะเขือเทศ3สีนะคะ แล้วก็ถั่วลิสงค่ะ น้ำยำก็ทำเตรียมไว้แล้วนะคะ ไม่ได้ใส่น้ำกระเทียมดองนะคะ เพราะว่าสาวไม่มีน้ำกระเทียมดองเนาะ สาวทำยำก็จะใส่แค่น้ำปลามะนาวน้ำตาลแล้วก็เกลือนะคะ แล้วก็พริก ใครชอบเผ็ดชอบเปรี้ยวชอบหวานแบบไหนก็ปรุงตามชอบนะคะ วุ้นเส้นลวกไปแล้วก็ใส่ลงไปเลยค่ะ ก็ใส่หมูสับลงไป จะไม่ใส่หมดนะคะ เพราะว่าเยอะแล้วเนาะ เราจะใส่พวกนี้ลงไปก่อนนะคะ ที่คนแล้วไม่เละลงไปก่อนเนาะ แล้วก็ ใส่น้ำยำลงไปเลยค่ะ ทีนี้ก็ จะใส่ หอมแดง มะเขือเทศลงไปนะคะ สาวจะปรุง2รอบนะคะเพราะว่า อยากให้เขาเข้าเนื้อเข้า สักหน่อยแล้วก็จะราดน้ำจิ้มอีกทีนึงค่ะ จัดเต็ม เยอะทุกอย่าง <laughs> น้ำจิ้มทีนี้ก็ใส่ลงไปหมดเลยค่ะ ใครชอบกินซีฟู้ดก็ใส่ซีฟู้ดนะคะ ใครชอบทานอะไรก็ใส่อันนั้นเนาะ แล้วก็ จะมาใส่ผักชีลงไปให้หอมค่ะ ผักชีมีอยู่นิดหน่อยเนาะ ผักชีที่รอดหนาวจากหิมะนะคะ เสร็จแล้วสีสันน่าทานไหมคะเดี๋ยวชิมก่อนค่ะ ชิมอีกรอบนะคะเพราะว่าใส่เครื่องลงไปแล้วเนาะน้ำยำที่เราเตรียมไว้ดูว่าเขา เป็นยังไงนะคะ อร่อยแล้วพอดีเลยไม่ต้องปรุงเพิ่ม หอม และนี่ก็เป็นหน้าตายำวุ้นเส้นรวมมิตรนะคะ รสชาติกำลังดีเลยค่ะไม่เผ็ดมากแล้วก็ เปรี้ยวหวานเค็มนิดหน่อยออกเปรี้ยวหวานนะคะเพราะสาวชอบทานเปรี้ยวนะคะ ก็จะ กลมกล่อมเป็นยำค่ะหอม ใส่หลายอย่างเนาะ ก็จะมีทั้งไส้กรอกปูอัด ปลาหมึกนะคะ หมูสับที่ไม่ได้ใส่วันนี้ก็คือกุ้ง ตอนแรกจะใส่แล้วก็เห็นมันเยอะแล้วนะคะก็ พอแค่นี้ดีกว่าเนาะ เดี๋ยวไปจัดจานนะคะสาวก็จะโรยด้วย ถั่วลิสงแล้วก็ ผักชีอีกทีนึงค่ะ ก็ถั่วลิสง ยำวุ้นเส้นรวมมิตรก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ รสชาติอร่อยมากเลยค่ะ หน้าตาก็น่าทานนะคะ มีสีสันหลายสีรวมกัน ก็มีทั้งปลาหมึก มีทั้งหอยแมลงภู่ ปูอัด แล้วก็หมูสับ แล้วก็ไส้กรอกนะคะ นี่เนาะ ปลาหมึก
กลิ่นหอมมากเลยค่ะ สีก็สวยมากด้วยนะคะ ยำวุ้นเส้นซีฟู้ดก็รสแซ่บถูกปากถูกใจแล้วค่ะ สาวก็จะขอตัวไปทานก่อนนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ